สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคม 2567 นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะการอ่านไพ่แบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ดวงใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ เราขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุม 10 ใบนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ10 ใบมาดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ บ้านเรามันจะอยู่ใกล้กับสนามบินเนอะเพราะฉะนั้นมันจะมีเสียงเครื่องบินขึ้นลงบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาใบแรก ว้าว The Tower The Tower มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว ตกใจโป๊ะแตกระวังอุบัติเหตุ ตกจากที่สูงเนอะพลาดล้ม อุบัติเหตุเนาะขึ้นรถลงเรือระมัดระวังตนเอง หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราต้องตกใจเนาะปุบปับฉับพลันเนาะตกงานออกจากงานแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะในวังเรื่องของสุขภาพการเดินทางเนาะ มาดูกันต่อNine of Cups อัศวินถือถ้วยเนาะ หรือเป็นในเรื่องของความรักเนาะ มันจะมีคนเหมือนเข้ามา บอกรักแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแบบนี้ก็ได้นะทำให้เราแบบตกใจว่าเอ๊ะคนนี้เขายังไงนะแต่เขาเป็น สุภาพบุรุษนะอัศวินเนี่ยเขาขี่ม้าขาวมาเลยถือถ้วยมาด้วยถ้วยหมายถึงความรักหมายถึงความสุขเนาะเขาอยากมา ศึกษาดูใจ เขาเรียกว่าอะไรมีความรักส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะในเรื่องของความสุขในเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของการงานเหมือนงานเราจะ ราบรื่นขึ้นเรียบร้อยขึ้นงานอะไรที่มีอุปสรรคที่มีปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะในเรื่องของการเงินก็เหมือนเราแบบเขาเรียกว่า จะมีเงินเข้ามานะจะมีโชคดีจะมีข่าวดีนะคะจะมีข่าวดีเข้ามาจะมีคนมาส่ง เรื่องราวดีๆส่งมอบเรื่องราวข่าวดีให้กับเราในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า สุขภาพเนาะใครที่เจ็บป่วยเนาะมันถ้าเป็นเนี่ยใครที่เจ็บป่วยใครที่มีปัญหาเนาะเขาเรียกว่าสุขภาพเราจะแข็งแรงช่วงนี้ให้ออกกำลังกายหรือไปในที่ กลางแจ้งเจอแดดบ้างอะไรแบบนี้นะคะหรือช่วงเนี้ยเขาเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะนำโชคดีข่าวดีมาให้ เขาจะนำลาภนำผลมาให้อาจจะเป็นคนรักก็ได้อาจจะเป็น ญาติพี่น้องก็ได้ที่อายุใกล้เคียงกับเราเนี่ยเนาะ หรือใครอธิษฐานใครขอพรอะไรไว้เนาะทุกอย่างมันจะราบรื่นทุกอย่างมันจะ สบายใจขึ้นอะไรที่มันการงานอะไรที่มันติดขัดล่าช้ามันก็จะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นทุกอย่างมันจะค่อยๆสบายใจขึ้นช่วงนี้ในเรื่องของการใช้เงินเนาะให้ระมัดระวังในเรื่องของ การใช้เงินตามใจตนเอง เนาะซื้อของตามใจตนเองมากจนเกินไปให้ควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินให้รอบคอบมากกว่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรื่องของการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะเนี่ยคนโสดอย่างที่เราบอกเนาะกำลังจะมีคนเจอคนที่ถูกใจนะคะเจอคนที่เป็นแบบเหมือนสุภาพบุรุษใจดีลักษณะดีบุคลิกดีเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ หรือคุณมีความคิดที่อยากจะเจอความรักที่เป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆนะถ้าคุณได้เจอเขาอยากจะสานสัมพันธ์ด้วยก็ลองเปิดโอกาสให้ตนเองดูก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้มันเป็นเหมือนความรักความโรแมนติกที่คุณกำลังจะได้รับจากคู่ครองคนรักในช่วงนี้นะคะหรือได้รับของขวัญของฝากอะไรที่ทำให้เราตกใจก็ได้ แต่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการ เดินทางการเขาเรียกว่าการ จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอ่ะพูดง่ายๆเนาะไม่อยากอ้อมค้อมมาโอ้โห The Devil มี The Devil มาด้วยอะไรกันนี่เราขอปิดตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวมันไม่ผ่าน มา The Devil เนาะมันจะเป็นลักษณะของเจ้าจอมปีศาจเนาะ ความรักที่มาจากความลุ่มหลงเนาะ18บวกประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมีเสน่ห์อย่างมากเลยมันเป็นลักษณะของความลุ่มหลงความลุ่มหลงความไม่ชัดเจนนะช่วงนี้คุณอาจจะเจอนะคะหรือ ไพ่ใบนี้เราเคยอ่านให้ราศีกุมเนี่ยหลายครั้งแล้ว เจอไพ่เดวิลอ่ะ แล้วเจอกับเรื่องของ สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นปีศาจอะมันเป็นไพ่ปีศาจนะแล้วคนที่เราเปิดให้เนี่ยเขาเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็นจริงๆนะคะช่วงนี้ถ้าเจออะไรก็ทำบุญให้เขากรวดน้ำให้เขาอุทิศบุญกุศลให้เขาบุญที่เราทำขอให้เขาได้รับให้คนที่เราได้เห็นได้รับได้ อุทิศบุญให้เขาไปนะคะเนี่ย มันเป็นลักษณะของ ความคิดวิตกกังวลความคิดลบช่วงนี้ให้ระวังความคิดลบของตนเองมันจะนำพาเอาสิ่งไม่ดีเข้ามา เขาถึงบอกว่าให้คุณคิดบวกเอาไว้ คิดเรื่องดีๆเอาไว้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับเงินที่มาจากการพนันใต้โต๊ะ เงินที่มาจากการเสี่ยงโชคเนี่ยมันจะมาแบบปุบปับเลยนะคะEight of Swords ไพ่8ดาบเนาะช่วงนี้คุณมีปัญหาดาบไพ่ดาบหมายถึงปัญหาและอุปสรรคเนาะช่วงนี้เหมือนคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันรายล้อมตัวคุณอยู่ หาทางออกไม่เจอนะคะ แต่เราเชื่อว่าทุกปัญหามันมีทางออก มันเหมือนบางคนอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาเอง แต่เหมือนตัวคุณอะ เขาเรียกว่าอะไรถูกมัดมือมัดเท้า ถูกปิดตา มัดมือชกอะเหมือนมัดมือชกให้เราต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่เราไม่ได้ทำประมาณนี้นะคะ หรือช่วงนี้ถ้ามีโอกาสดีๆในเรื่องความรักไพ่ใบนี้มันเหมือนคนที่ปิดตา เพราะฉะนั้นให้คุณลองเปิดโอกาสให้กับตนเอง ได้เรียนรู้ได้ศึกษา กันดูก่อนนะคนที่กำลังจะเข้ามาอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเปิดโอกาสให้ตนเองดูนะคะ อะไรกันเนี่ย9ดาบอีกโอ้มีทั้ง8ดาบมีทั้ง9ดาบช่วงนี้เหมือนคุณนอนไม่หลับนะคุณนอนไม่หลับนอนน้อยนอนไม่พอนอนดึกเป็นคนนอนดึกเป็นคนใช้ชีวิตในช่วงกลางคืน หรือมีเรื่องกลุ้มใจเนี่ยมีปัญหามีเรื่องกลุ้มใจให้คิดวิตกกังวลนะคะหรือเป็นลักษณะของคนที่คิดมากคิดเยอะนะความวิตกกังวลในเรื่องความปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ของคุณเนี่ย ถ้าคุณนอนน้อยนอนดึกเป็นประจำแบบนี้ระวังมันจะเกิดผลต่อสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะก็ให้ระมัดระวังเนาะหรือช่วงนี้คุณอาจจะติดซีรีส์หรือเปล่า หรือตรงนี้มันเป็นลักษณะตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่นอนดึก แล้วก็เก็บงานเก็บปัญหาเอามาคิดเอามาทำในช่วงกลางคืนก็ได้นะคะ The Fool The Fool หมายถึงอิสระ อิสระ เวลาอิสระอิสระภาพอิสระทางความคิดอิสระจากการเดินทางคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางเนาะเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปทำอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่ในใจคุณอะคิดหวังอยากทำอยากเรียนรู้อยากทำสิ่งนี้มานานแล้วคุณจะกำลังจะได้ทำคุณจะได้เดินทาง นะคะเป็นลักษณะของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นทดลองงานใหม่เริ่มต้น การมีอิสระเสรีบางคนอาจจะออกจากงานเดิมเนี่ยตกงานออกจากงานเดิมแล้วไปเป็นยูทูบเบอร์ สื่อสังคมออนไลน์ทำงานออนไลน์ทำงานเป็นเจ้าของกิจการเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำงานเป็นเจ้านายตนเองอ่ะ เนี่ยช่วงนี้นะคะคุณมีอิสระนะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ทำในสิ่งที่อยากทำไป5เหรียญนะคะ5เหรียญนะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุการเขาเรียกว่าสุขภาพเนี่ยสุขภาพระวังการบาดเจ็บ เข่าขาหกล้มเนี่ยหกล้มนะมีเกณฑ์นะเนี่ย ก็พี่ไพ่เขาเตือนเนาะพี่ไพ่เขาเตือนเราก็รู้แล้วเรารู้ก่อนรู้ก่อนเพื่อให้เราวางแผนรับมือไม่ใช่ให้เรากลัวไม่ให้เราวิตกไม่ใช่ให้เรากังวลนะคะใครรับได้ก็ถือว่าพี่ไพ่ออกมาเตือนออกมาบอกใครรับไม่ได้ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องรับไปรับไปแต่ไพ่ดีๆที่พี่ไพ่อยากบอกนะคะช่วงนี้ให้เรามัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะเรามัดระวังเงินขาดกระเป๋าเงินขาดแคลนเงินขาดมือนะคะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเงินนะเนี่ยเหรียญหมายถึงเงินใช่ไหมแต่เงินมันอยู่ตรงเนี้ย5เหรียญเงินมันอยู่ในที่ที่เรายังเอาออกมาใช้ไม่ได้อะช่วงนี้ก็มีความวิตกมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเพราะฉะนั้นพี่ไพ่เขาเตือนแล้วก็ให้บริหารจัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินให้ดีๆในช่วงนี้นะคะEight of Pentacles มีเงินนะแต่เงินมาจากงานคุณต้องขยันคุณต้องอดทนคุณต้องลงมือทำงานอย่างสม่ำเสมอถึงจะเกิดเป็นเม็ดเงินเงินมาจากน้ำพักน้ำแรง น้ำพักน้ำแรงในการหาเงินนะคะมันจะเกิดเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะคะและเขาเรียกว่าอะไรคุณเป็นคนที่ ทำงานที่ใครก็ทำแทนคุณไม่ได้ อาจจะเป็นงานลักษณะของการเงินการบัญชีนักตรวจสอบหรืองานอะไรที่เป็นงานศิลปะงานเนี่ยงานที่ต้องใช้แรงงานของคุณเองในการลงมือทำนะให้เขาบอกให้คุณอย่าขี้เกียจนะ ทำมันอย่างสม่ำเสมอและมันจะเกิดเป็นเม็ดเงินนะคะในช่วงนี้นะ มาTwo of Swords Two of Swords มันเป็นลักษณะของการโลเลการโลเลกันไม่มั่นใจมันจะมีกำลังจะมีเรื่องอะไรบางอย่างให้เราต้องตัดสินใจมันเป็นลักษณะของการเดินทางมาถึงทางแยกทางเลือก ที่เรามันเหมือนมีสองปัญหามีสองทางให้เราต้องเลือกให้เราต้องตัดสินใจมันอาจจะมาจาก ดาบหมายถึงลมใช่ไหมมันอาจจะมาจากสื่อสังคมออนไลน์หรือเราอาจจะไปรับรู้ข่าวสารอะไรมาทำให้เราแบบคิดมากหรือมีปัญหาให้เราต้องตัดสินใจแต่คุณช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงของความโลเลความไม่มั่นใจคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะตัดสินใจไปในทางไหนดี The Magician ไพ่จบของคุณดีมาก The Magician เป็นลักษณะของอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องดีๆเข้าไว้อย่างที่เราบอกนะช่วงนี้อย่าคิดลบคิดดีคิดบวกเข้าไว้ช่วงนี้คุณเป็นลักษณะของ พูดแล้วได้เงินนะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ Infinity เนี่ยหมายถึงความรู้ความสามารถ ที่มีอยู่ในตัวคุณคุณเป็นคนฉลาดชัดเจนเก่งแก้ไขปัญหาได้เก่งไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคอะไรคุณจะมีทางออกมีทางเลือก เนี่ยเขาเป็นทางออกให้กับคุณนะช่วงนี้นะคุณจะได้พบเจอกับ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิตเนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะมีเงินกำลังจะเข้ามาเงินอาจจะมาจากคำพูดเนาะพูดแล้วได้เงินช่วงนี้คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า เรียนรู้เก่งเรียนรู้ไวเป็นคนเรียนรู้ไวศึกษาเรียนรู้อะไรเนี่ยคุณก็จะ เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะ Magician เนาะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะงานเงินความรักเนาะความรักเนาะความรักมีเกณฑ์ได้พบรักแบบปุบปับฉับพลัน รักแบบ เดินทางแล้วได้เจอแบบปุบปับอะเหมือนอัศจรรย์ปาฏิหาริย์นะใครอธิษฐานเอาไว้ว่าให้เจอกับรักดีๆเรื่องดีๆก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอนะคะ เราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้ช่วยสรุป ให้อีกสัก3ใบนะคะราศีกุมลัคนากุมเนาะในช่วงวันที่15ถึง1ถึง15ธันวาคมนี้นะคะ โอ้ยกระโดดออกมา2ใบเอาไหมอ่ะเอาไหมนะนี่เห็นไหม ใบแรก Nine of Pentacles การเงินมีกินมีใช้ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะคะความได้กินดีได้อยู่ดีเนอะเงินเนี่ยมาจากงานมาจากน้ำพักน้ำแรงพอคุณหาเงินได้คุณหาเงินได้หาเงินเก่งมันก็ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการพักผ่อนอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากทำอะไรก็ได้ทำตามใจเพราะคุณมีเงินนะคะ Five of Wands นะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการมี ปัญหาปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างผู้ร่วมงานคนใต้บังคับบัญชาหรือเป็นลักษณะของ เอกสารงานที่มันจะเยอะที่มันจะยุ่งที่มันจะ เรียกว่าอะไรต้อง ละเอียดต้องรอบคอบในเรื่องของงานนะคะช่วงนี้นะทั้งคนทั้งงานมันจะเยอะมันจะยุ่งมันจะวุ่นวายแหละนะ ขออีกหนึ่งใบ ขอพี่ไพ่สรุปให้กับราศีกุมลัคนากุมอีกหนึ่งใบนะคะ Three of Wands Three of Wands เป็นลักษณะของข่าวต่างประเทศการเดินทางคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศนะงานที่คุณรออยู่มันจะมั่นคงเหมือนคุณจะได้คู่ค้าคู่สนับสนุนการได้เดินทางการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นแบบเงียบๆไม่ได้บอกใครเนาะไม่ได้ประกาศให้ใครรู้แต่ก็ขยับขึ้นในตามลักษณะงานที่คุณลงมือทำมันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าอะไร ผลตอบแทนในเรื่องของการงานนะคะ นะใครรองานอยู่ใครรอข่าวต่างประเทศคุณจะได้รับข่าวได้รับการสนับสนุนได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของงานเนาะมีคนมาช่วย ทำงานเป็นทีมเนาะตั้งแต่ประมาณ3คนขึ้นไปนะตอนเรื่องของงานนะคะหรือมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศอย่างที่เราบอกนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเนาะขอให้เป็นลักษณะของความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาทั้งงานเงินความรักความสุขเนาะอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ดีๆขอให้เกิดขึ้นกับคุณคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะอธิษฐานเรื่องใดไว้ขอให้สำเร็จนะคะคำอธิษฐานของคุณไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักขอให้เป็นจริงนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่เข้ามา คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ